สวัสดีค่ะ กัญญารัตน์นะคะ วันนี้พามาดูที่แปลงใหม่โครงการใหม่นะคะ อยู่ที่ ตำบลดอนคาอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อยู่ที่หมู่ 8 นะคะอยู่ห่างจากตัวอำเภออู่ทองเพียงแค่ 8-9 กิโลเมตรเท่านั้น เดี๋ยววันนี้นะคะ กัญญารัตน์จะพามาดูเนื้อที่แปลงนี้นะคะ ซึ่งแบ่งเป็นล็อกนะคะ เป็นแปลงเล็กๆไว้มี 2 ไร่นะคะ 2 ไร่กับ 1 ไร่กว่าๆเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าที่ มีลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วก็ สำหรับท่านใดที่ต้องการพื้นที่ที่มีวิวภูเขาอยู่ติดถนนลาดยาง แล้วอยู่ในชุมชนก็คือตรงนี้เลยค่ะ ลองเข้ามาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะพาดูพื้นที่ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ฝนครึ้มๆนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะ มีพายุเข้านะคะ แต่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่กันนะคะ เป็นแปลงนะคะ ราคา ส่วนราคาก็อยู่ในไร่ละนะคะ ด้านหน้าจะไร่ละ 440,000 ส่วน ด้านในเข้าไปก็คือไร่ละ 420,000 นะคะ ตอนนี้ให้ดูคร่าวๆก่อน เพราะเราไม่สามารถเดินลงแปลงได้นะคะ ปรับพื้นที่แล้วแต่ยังไม่ได้ลงหินคลุกนะคะ ส่วนถนนที่เราแบ่งไว้เป็นสาธารณะด้านใน กว้างนะคะ 7 เมตร ไปดูกัน นี่คือทางที่เราจะเท ลูกรังก่อนหินลูกรังก่อนนะคะ แล้วก็จะอัดด้วยหินคลุกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือกว้าง 7 เมตรนะคะ เป็นถนน สาธารณะด้านในนะคะ ซึ่งด้านหน้าแปลงของเราที่ให้ดูสักครู่นะคะ ก็คือเป็นถนนลาดยางแบบนี้นะคะ เราไปดูกันอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แปลงด้านหน้า จะเป็น มีบ่อน้ำฝั่งนู้นที่มีบ่อนั้นหมายถึงเป็นแปลงที่แยกออกไป ซึ่งเป็นแปลงใหญ่นะคะ ขายยกแปลงนะคะ อันนั้นอยู่ที่ราคาไร่ละ 330,000 ซึ่งมีทั้งหมด 13 ไร่ค่ะ เดี๋ยวให้ ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ ทางตรงเนี้ยด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะฝังท่อให้นะคะ ก็คือขุดร่องน้ำแบบนี้ นะคะ เพื่อที่จะเป็นทางระบายน้ำ เป็น location รอบๆก็จะมีลักษณะเป็นภูเขานะคะ ภูเขาล้อมรอบแล้วก็เป็นที่โล่งโปร่งสบายอากาศดีนะคะ ถ้าเดินทางมาที่แปลงนี้นะคะ มาจากตัวอู่ทองก็ 8-9 กิโลเมตร ถ้ามาจากตัวสุพรรณบุรีก็อยู่ที่ 35 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเดินทางสะดวกสบายค่ะ ถ้ามาจากกรุงเทพ อยู่ที่ 124 กิโลเมตร 124 กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวดูก่อน ค่ะ พื้นที่ของเราอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวจะส่งผังให้ดูด้วยนะคะ จะถ่ายให้ดู location อีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านใดสนใจก็ลองมาชมนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0656260668 นะคะ กัญญารัตน์นะคะ หรือครูกันค่ะ เพิ่งเปิดโครงการใหม่นะคะ เพิ่งจะเปิดโครงการใหม่ ตอนนี้ต้องใส่หมวกละ เพราะว่าฝนปล่อยๆเนาะ ก็ฝนลงเม็ด ครูกันก็ได้พามาดูที่โครงการใหม่อีกแปลงหนึ่ง ถ้าสำหรับท่านใดบอกว่าต้องการที่สวยๆที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี คือแปลงนี้นะคะ เป็นโครงการใหม่ของเราค่ะ สนใจเข้ามาได้นะคะ ฝากไว้ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ 0656260668 นะคะ แล้วเราจะพามาดูพื้นที่กันนะคะ ค่อยตัดสินใจในการซื้อที่สักแปลงเพื่อสร้างบ้านนะคะ ค่ะ ไว้พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ